โรงแรมกลายเป็นที่เกิดโศกนาฏกรรมของสาวประเภทสอง หัวใจถูกควักออกมาอย่างโหดร้าย ซิลิโคนถูกวางข้างร่างที่ไร้ชีวิต แต่ปอดซ้ายหายไปอย่างลึกลับ ราวกับมันไม่เคยมีอยู่จริง ฆาตกรคือชายชาวจีนที่วางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้า นี่ไม่ใช่การฆาตกรรมธรรมดา หรือจะเกี่ยวข้องกับการค้าอวัยวะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการไขคดีสุดระทึก ถ้าคุณชอบเนื้อหาวิดีโอของเรา กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย เรื่องต่อไปนี้คุณจะต้องไม่พลาด เช้ามืดวันที่ 26 เมษายน 2568 เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี อพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่ง กลายเป็นนรกบนดิน เหยื่อชื่อวรนันท์พันชัย อายุ 25 ปีเป็นสาวประเภทสอง เธอรักการเต้นตั้งแต่เด็ก ฝันอยากใช้ร่างกายและความสวยงาม สร้างชื่อในวงการกลางคืน ปกติเต้นในไนท์คลับเพื่อหาเลี้ยงชีพ เธอสวยและหุ่นดีมาก รอยยิ้มของเธอดึงดูดใจสุดๆ แค่สบตาครั้งเดียว ก็ทำให้หนุ่มๆหลงได้ ในพัทยาที่เต็มไปด้วยแสงสี ท่าเต้นของเธอส่องสว่างค่ำคืนของผู้ชายนับไม่ถ้วน ลูกค้าประจำจำชื่อเธอได้ บอกว่าเวลาเธอเต้น สายตาเหมือนสะกดวิญญาณ น้ำเสียงนุ่มราวกับสายไหม แต่คืนนั้น เสียงกรีดร้องของเธอ ถูกกลืนหายไปในความมืด ย้อนกลับไปก่อนวันเกิดเหตุ วันที่ 25 เมษายนเวลา 9 โมงเช้า ชายชาวจีนวัย 42 ปีโผล่มา เขาชื่อฟู่ถงหยวน ช่างเชื่อมจากมณฑลหูเป่ ดูเหมือนคนธรรมดา ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ รองเท้าผ้าใบขาดๆ ลากกระเป๋าเดินทางเก่าๆ เดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ในซอยอรุโณทัยย่านหนองปรือ ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นเขาก้มหน้า สายตาเย็นชา การเคลื่อนไหวแข็งทื่อ ถือถุงลายรุ้ง ไม่มีใครคาดคิด ในถุงใบนั้น มีของที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย เชือกถุงพลาสติกและสายรัด ของที่ทำให้คิดถึงภาพสยองขวัญ นี่เป็นครั้งที่3ที่เขามาไทย เหมือนเป็นนักท่องเที่ยว แต่เขาไม่มีแผนเที่ยวเลย ไม่ได้ไปทะเล ไม่มีทริปท่องเที่ยว ไม่ได้จองโรงแรม แต่เหมือนมีเป้าหมายชัดเจน สายตาของเขา เย็นยะเยือกเหมือนก้อนน้ำแข็ง ไม่เหมือนคนทั่วไปเลย เหมือนมาทำภารกิจน่าสะพรึงกลัว คืนนั้น ที่ชายหาดพัทยาใต้ ฟู่ถงหยวนเจอวรนันท์คืนนั้นเธอแต่งตัวสวยมาก ใส่เสื้อเกาะอกสีขาว กระโปรงสั้นกับรองเท้าส้นสูง ผมยาวสลวยแต่งหน้าสวยงาม รอยยิ้มของเธอส่องประกายเหมือนนางฟ้าภายใต้แสงนีออน ยิ้มเหมือนเทพธิดา ทั้งสองเริ่มคุยกัน แอดเพื่อนกันผ่านวีแชท ตอนแรกก็คุยกันปกติ แต่ไม่มีใครรู้ การพูดคุยที่ดูธรรมดานี้ คือจุดเริ่มต้นของนับถอยหลังสู่ความตาย 3 ทุ่ม วรนันท์เข้าห้องของฟู่ถงหยวน ทั้งสองตกลงเงื่อนไข 8,000 บาทหรือประมาณ 1,738 หยวน ง่ายๆแค่นั้น การซื้อบริการธรรมดา แต่ดีลที่ดูธรรมดานี้ กลับกลายเป็นหายนะ กลายเป็นการฆ่าอย่างเลือดเย็น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จากผลชันสูตร เธอต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส หลังเกิดเหตุ เมื่อตำรวจเข้าไปในห้อง ภาพที่เห็นชวนให้อาเจียน ห้องเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด เลือดกระจายเต็มไปหมด ผนังพื้นผ้าปูที่นอน ไม่มีที่ไหนสะอาดเลย ศพถูกชำแหละอย่างโหดร้าย ศีรษะถูกคลุมด้วยผ้าขนหนู อวัยวะภายในถูกควักออกมาวางไว้ โดยเฉพาะหัวใจของเธอ ถูกควักออกมาวางข้างๆ เหมือนเป็นการโชว์อะไรที่บิดเบี้ยว แม้แต่ซิลิโคน ตัดออกวางไว้ข้างศพ เหมือนเป็นการเยาะเย้ยหรือเตือนอะไรบางอย่าง เธอไม่ใช่มนุษย์ที่สมบูรณ์ ดังนั้นเธอไม่คู่ควรกับศักดิ์ศรี ราวกับฆาตกรตั้งใจดูถูกชีวิตของเธอ ตำรวจบอกว่า วิธีของฆาตกรโหดร้ายมาก ไม่เหมือนเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เหมือนมีการวางแผนไว้ เขาพกอุปกรณ์ก่อเหตุมา วางแผนเส้นทางหลบหนี และยังเช็คตารางเที่ยวบินล่วงหน้า ร่องรอยเหล่านี้ ชี้ไปที่คำเดียววางแผน และอาจเกี่ยวข้องกับการค้าอวัยวะ ปอดซ้ายยังหาไม่เจอ รายงานชันสูตรบอกว่าเธอเจ็บปวดมากก่อนตาย หัวใจมีรอยฉีกขาดซ้ำ นี่ไม่ใช่แค่ฆาตกรรม แต่มันคือการทำมารขณะมีชีวิต และวรนันท์ผู้เคยยิ้มสดใสในฝูงชน ถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆในห้องเช่าเล็กๆนี้ เธอจะไม่มีวันเต้นได้อีก และจะไม่มีวันส่องสว่างให้ใครได้อีก ความฝันของเธอ ศักดิ์ศรีของเธอ ในเช้ามืดนั้น ถูกบดขยี้จนแหลก และความชั่วร้ายที่แท้จริง อาจเพิ่งเริ่มเผยโฉม วรนันท์เปลี่ยนใจกระทันหัน ไม่อยากทำตามข้อตกลง บอกว่าเธอไม่พร้อม และไม่อยากทำแล้ว แต่เงินรับไปแล้ว การเปลี่ยนใจตอนนี้ อีกฝ่ายย่อมไม่ยอม ฟู่ถงหยวนโกรธจัดทันที สีหน้าเปลี่ยนทันที สั่งให้เธอคืนเงินครึ่งหนึ่งเดี๋ยวนั้น แต่วรนันท์ไม่ยอม เธอคิดว่าเธอไม่ผิด ข้อตกลงไม่สำเร็จก็ไม่ใช่ความผิดของเธอ ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันทันที บรรยากาศในห้อง ตึงเครียดสุดๆ เหมือนถังดินปืนที่พร้อมระเบิด พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ ยิ่งทะเลาะ บรรยากาศยิ่งตึงเครียด ฟู่ถงหยวนเริ่มขว้างของ วรนันท์ก็ไม่ยอมอ่อนข้อ โต้กลับด้วยคำพูดรุนแรง จุดไฟโทสะของเขาให้ลุกโชน ตี 2อพาร์ตเมนต์ที่เคยเงียบสงบ มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น เสียงนั้นชวนใจสลาย ฉีกความเงียบของราตรี วรนันท์ตะโกนสุดเสียง ปล่อยฉัน อย่าทำแบบนี้ เสียงดังและแหลมมาก เต็มไปด้วย ความสิ้นหวังสุดขีด เธอร้องขอความช่วยเหลือสุดชีวิต แต่กำแพงตึกบางเกินไป และเหมือนหูหนวก ไม่มีใครกล้าออกมาช่วย เพื่อนบ้านทุกคนตกใจกลัว บางคนซ่อนตัวใต้ผ้าห่ม บางคนปิดไฟแกล้งไม่ได้ยิน ในตอนนั้น ทั้งตึกเงียบกริบและอึดอัด ในชั่วโมงนั้น มีเสียงเตะประตูดังสนั่น เสียงกำปั้นทุบกำแพง โกลาหลและรุนแรง เหมือนฝันร้ายที่ไม่มีใครปลุกได้ ทุกนาที เหมือนการทรมาน แล้ว ทุกอย่างเงียบลงกระทันหัน ทั้งตึกกลับมาสงบ แต่ความเงียบนั้น น่ากลัวยิ่งกว่าความโกลาหล ทุกคนรู้ดีในใจ เกิดเรื่องแล้ว ชีวิตของวรนันท์ถูกดับลงในวินาทีนั้น ฟู่ถงหยวนคลั่ง เขาเสียการควบคุม เหมือนสัตว์ป่าที่พุ่งเข้าใส่ จับวรนันท์กดลงบนเตียง สองมือบีบคอเธอแน่น ไม่ลังเลเลยสักนิด วรนันท์ดิ้นรนสุดแรง เธอกรีดร้องร้องไห้ พยายามผลักเขาออก เล็บของเธอข่วนหน้าของเขา รอยเลือดเป็นทาง ทิ้งรอยแผลโหดร้ายบนหน้าเขา แต่เธอคนเดียว สู้เขาไม่ได้ พลังต่างกันเกินไป มือของเธอเริ่มอ่อนแรง ขาของเธอเริ่มกระตุก ตาของเธอเบิกกว้าง จากโกรธกลายเป็นกลัว สับสนและสิ้นหวัง สุดท้ายแสงในตาดับลง ชีวิตค่อยๆจางหาย เธอตายแล้ว ถูกบีบคอจนตาย ในห้องปิดตายนั้น บนเตียงที่เธอคิดว่าจะอยู่แค่ชั่วครู่ แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้าย สิ่งที่ฟู่ถงหยวนทำต่อไป ไม่ใช่วิธีของมนุษย์ แต่เหมือนปีศาจ เขามองศพบนพื้น ไม่ตื่นตระหนก ไม่สำนึกผิด แต่เริ่มเตรียมชำแหละศพ เขาหยิบอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ กรรไกรถุงขยะสายรัด ทีละขั้นตอน เปลี่ยนที่เกิดเหตุเป็นนรกบนดิน เขาลากศพ เข้าห้องน้ำ จากกระเป๋า หยิบกรรไกรที่เตรียมไว้ ถุงขยะสีดำ และสายรัดพลาสติก ของเหล่านี้ เขาซื้อจากร้านใกล้ๆเมื่อวันก่อน ทั้งหมดแค่ 195 บาท สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา เหมือนฉากในหนังสยองขวัญ เขาเริ่มชำแหละ ใช้กรรไกร กรีดจากคอลงไปถึงท้องน้อยของวรนันท์หน้าอกถูกฉีกออก เลือดพุ่งกระจาย อวัยวะภายในไหลนองพื้น ภาพนั้นน่าสะพรึงกลัว ห้องน้ำกลายเป็นโรงฆ่าสัตว์ เขาควักหัวใจออกมาก่อน โยนทิ้งข้างอ่างอาบน้ำ เหมือนทิ้งขยะ แล้วตัดปอดขวาออก โยนไปมุมหนึ่ง แต่แปลกมาก ปอดซ้ายหายไป ตำรวจค้นทั่วทั้งที่เกิดเหตุก็ไม่เจอ ไม่มีใครรู้ว่าปอดนั้นหายไปไหน เขายังตัดซิลิโคนของเธอ ทีละชิ้น โยนลงในแอ่งเลือด อวัยวะส่วนตัวของเธอ เขาทำลายจนเละ มองไม่ออกว่าเป็นอะไร เลือดเนื้อเละเทะ น่าสยดสยอง บนผนังห้องน้ำเต็มไปด้วยรอยเลือดกระเซ็น พื้นแดงฉาน อากาศอบอวลด้วยกลิ่นคาวเลือด ชวนให้คลื่นไส้ฆ่าแล้วชำแหละเสร็จ เขายังพยายามปกปิด หยิบสายยาง ฉีดน้ำล้างรอยเลือด แต่เลือดเหล่านั้น ล้างยังไงก็ไม่ออก เหมือนวิญญาณของวรนันท์เกาะติดที่เกิดเหตุ ร้องตะโกนถึงความชั่วที่เขาทำ เขาเอาชุดเปื้อนเลือดของตัวเอง ยัดลงถุงลายรุ้ง แล้วเดาอะไร เขากลับไปนอนหลับ ฆ่าคนชำแหละศพ แล้วยังนอนได้ ต้องเลือดเย็นและวิปริตแค่ไหน ถึงทำแบบนี้ได้ นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นอาชญากรรมของคนวิปริต 6 โมงเช้า ฟ้าเพิ่งสาง ฟู่ถงหยวนถือกระเป๋าเดินทาง แอบออกจากประตูหลังของอพาร์ตเมนต์ กล้องวงจรปิดจับภาพเขาไว้ รอยข่วนบนหน้า ชัดเจนมาก เหมือนรอยที่วรนันท์ทิ้งไว้เป็นคำสาปก่อนตาย เขาคิดว่าจะรอดไปได้ ยังจองตั๋วเครื่องบินไปคุนหมิง วางแผนกลับจีนทันที แต่เขาไม่รู้ ตำรวจไทยไม่ใช่หมู 9 โมงเช้า ทั้งตึกมีกลิ่นเหม็นแปลกๆ กลิ่นเหม็นรุนแรง แม่บ้านวัย 61 ปีได้กล เธอตกใจมาก รีบไปบอกผู้จัดการ ผู้จัดการก็รู้สึกผิดปกติ เคาะประตูไม่มีใครตอบ ใช้กุญแจสำรองเปิดประตู ทั้งสองช็อกค้าง ภาพในห้องน้ำน่ากลัวยิ่งกว่าหนังสยองขวัญ ศพของวรนันท์นอนจมกองเลือด หน้าอกถูกผ่ากว้าง ยาวถึง 30 เซนติเมตร อวัยวะภายในกระจัดกระจาย หัวใจของเธอวางอยู่อย่างโดดเดี่ยว ข้างอ่างอาบน้ำ ปอดซ้ายหายไปสนิท ปอดขวาก็ถูกตัดเละ ผู้จัดการขาอ่อนยวบ พูดไม่ออก รีบโทรแจ้งตำรวจ ไม่กี่นาทีต่อมา ตำรวจพัทยารีบมาถึง ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดชลบุรี อนิกสารทองอยู่ นำทีมด้วยตัวเอง นักนิติเวชมา ทีมกู้ภัยมา หมอจากโรงพยาบาลก็มาด้วย ทั้งอพาร์ตเมนต์ถูกปิดทันที กล้องวงจรปิดทุกตัวถูกตรวจ รอยเลือดทุกหยดไม่ถูกมองข้าม นักนิติเวชตรวจศพเบื้องต้น พบว่าวรนันท์เสียชีวิตมา 5 ชั่วโมงแล้ว หัวใจถูกควัก ปอดขวาเสียหายหนัก ที่แปลกสุดคือ ปอดซ้ายหายไปไม่มีร่องรอย อวัยวะส่วนตัวทำลายยับ นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นการฆ่าชำแหละอย่างโหดเหี้ยม ร่างของเธอ เหมือนร้องไห้เงียบๆ หน้าอกถูกผ่าซะเละ เลือดเนื้อปะปน อวัยวะกระจายเกลื่อน รอยเลือดบนกำแพง เหมือนการดิ้นรนครั้งสุดท้ายก่อนตาย อยากให้โลกรู้ถึงความเจ็บปวดของเธอ ใครเห็นไม่กลัว ใครไม่โกรธ เพื่อนๆชาวไทย สาวคนนี้ เป็นแค่สาวประเภทสองที่หาเลี้ยงตัวเองในพัทยา เต้นหาเงินเลี้ยงชีพ เธอไม่สมควรถูกทำร้ายโหดร้าย ชีวิตของเธอ ไม่ควรจบแบบนี้ รอยยิ้มของเธอเคยส่องสว่างยามค่ำ แต่คืนนี้ กลายเป็นความมืดชั่วนิรันดร์ตำรวจระบุตัวฆาตกรได้เร็วมาก ใช่แล้วชายชาวจีนฟู่ถงหยวน เขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ พาสปอร์ตของเขา เปิดเผยตัวตนของเขา เขาไม่ได้มาไทยครั้งแรก มาแล้วหลายครั้ง แกล้งเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดา แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้มาเที่ยว เขามาฆ่าคน กล้องวงจรปิดจับเส้นทางหลบหนีของเขา หลังออกจากประตูหลังอพาร์ตเมนต์ เขานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไปที่สถานีรถบัสแล้วเปลี่ยนรถ มุ่งหน้าไปสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพ เขาคิดว่าแผนของเขาจะรอด แต่จริงๆแล้ว ทุกย่างก้าวของเขา อยู่ในสายตาของตำรวจ บ่ายวันที่ 26 เมษายน เพียง 12 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ ที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ ฟู่ถงหยวนยืนอยู่หน้าเครื่องตรวจพาสปอร์ต เตรียมขึ้นเครื่องกลับคุนหมิง แต่เขาไม่รู้ ระบบตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบิน ส่งสัญญาณเตือนแล้ว ตำรวจพุ่งเข้าไป จับเขากดลงพื้น ฆาตกรถูกจับทันที ในห้องสอบสวน ฟู่ถงหยวนก้มหน้าตลอด ทำท่าทางยอมรับผิด แต่คำสารภาพของเขา ชวนให้อาเจียน เขาบอกว่า เขาไม่รู้ว่าวรนันท์เป็นสาวประเภทสอง บอกว่าตกลงซื้อบริการกันไม่ได้ และวรนันท์เตะเขาด้วย เขาก็โมโหขึ้นมา พุ่งเข้าไปบีบคอเธอจนตาย คิดว่าแค่นี้จบเหรอ ที่น่าสะอิดสะเอียนกว่านั้น เขากล้าพูดว่า ที่เขาผ่าศพ ควักหัวใจตัดซิลิโคน แค่เพราะอยากรู้อยากลองเล่น ปอดซ้ายหายไป เขาบอกไม่รู้ว่าหายไปไหน ยังบอกว่าได้ไอเดียจากละคร ถึงรู้วิธีทำแบบนี้ ส่วนว่าเขาจะมีอาการป่วยจิตหรือไม่ เขาบอกเขาเองก็ไม่รู้ แต่ตำรวจไม่โง่ กรรไกรสายรัดถุงขยะ เขาซื้อของพวกนี้มาก่อนเกิดเหตุ จะบอกว่านี่คือความบังเอิญ ทั้งที่มันคือการเตรียมการ เขาฆ่าคน ชำแหละศพ ล้างที่เกิดเหตุ จองตั๋วเครื่องบิน และยังกลับไปนอนหลับ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนปกติทำได้ นี่คือความเลือดเย็น และความวิปริต การตายของวรนันท์สะเทือนทั้งพัทยา เธอเป็นดาวเด่นของวงการกลางคืน เธอเต้นเธอยิ้ม มอบความอบอุ่นให้คนมากมาย แต่ชายคนนี้ทำลายทุกอย่างของเธอ เธอถูกฆ่า ถูกชำแหละ ถูกย่ำยีถูกเหยียดหยาม แม้แต่ศักดิ์ศรีสุดท้าย ก็ถูกเหยียบย่ำจนไร้ค่า ตอนนี้ตำรวจกำลังรอผลตรวจ DNA ขั้นสุดท้าย และรายงานชันสูตรฉบับสมบูรณ์ โดยเฉพาะหัวใจของเธอ ต้องส่งไปตรวจเพิ่ม ดูว่าถูกทารุณหรือไม่ ผู้บังคับการตำรวจชลบุรีธวัชชัย จะแถลงข่าวด้วยตัวเอง ส่วนตำรวจสากล เริ่มเตรียมหมายแดงแล้ว เพราะคดีนี้ไม่ใช่แค่สะเทือนไทย แต่กำลังสั่นสะเทือนทั่วโลก วรนันท์เพิ่ง 25 ปี ชีวิตของเธอ เพิ่งเริ่มต้น ความฝันและอนาคตของเธอ ควรมีโอกาสนับไม่ถ้วน แต่ทั้งหมดถูกฟู่ถงหยวนชายที่เหมือนปีศาจทำลายลงด้วยมือของเขา ชายชาวจีนคนนี้ เขาป่วยจิตจริงหรือวางแผนทุกอย่างไว้แต่แรก ตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้ แต่ความเลือดเย็นของเขา ความโหดร้ายของเขาทำให้ทุกคนสยองขวัญ ความจริงยังอยู่ระหว่างสืบสวน แต่ความโกรธได้ลุกโชนในใจทุกคน เพื่อนๆชาวไทย พัทยาเป็นเมืองที่คึกคักและสวยงาม ไม่ควรกลายเป็นแดนฝันร้าย โศกนาฏกรรมของวรนันท์เป็นเครื่องเตือนใจเราทุกคน นี่ไม่ใช่แค่การตายของคนคนหนึ่ง แต่เป็นประเด็นที่สังคมต้องเผชิญ เราไม่ควรปล่อยให้ชีวิตยามค่ำคืน กลายเป็นแหล่งของความตาย การตายของเธอ เป็นเสียงระฆังเตือนภัย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศอะไร สถานะแบบไหน ความปลอดภัยและความเคารพสำคัญกว่าสิ่งใด มาร่วมกัน อธิษฐานให้วรนันท์และเรียกร้องความยุติธรรม อย่าปล่อยให้เธอจากไปโดยสูญเปล่า ขอบคุณที่ดูจนจบ ถ้าคุณรู้สึกช็อกและโกรธกับคดีนี้ กดไลค์และกดติดตามช่อง และแสดงความคิดเห็นอันมีค่าของคุณ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า